เอาป่ะยกให้หมา
ปลานี่ไงปลาลูกปลา ปลา
จะมาเล่นตอนนั้นขนมปังก่อน
<laughs> เดี๋ยวปวดท้องกันละ <laughs> ยิ้มยิ้ม โดด
ยิ้มใหญ่เลยน้ำทะเล
พอแล้ว ไป ขึ้นดีกว่าไปหม่ำๆกันดีกว่า นะ ไม่อยาก ใส่ฟินต้องเดินแบบนี้ และนี่คือเกาะเฮนะครับบานาน่าบีชจังหวัดภูเก็ตครับ
ใช่ค่ะที่นี่นะน้ำใสมากเนาะ
อืม
อันดามันเป็นทะเลที่น้ำใสมากค่ะแล้วก็เมื่อกี้อันดาเนี่ยไปให้อาหารปลาด้วยคือเราแบบอยู่แค่ต้นๆเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำตื้น
อืม เนี่ย ตรงนี้เลยเดินใกล้ๆเลยเนี่ยใกล้ๆง่ายๆอย่างเงี้ย
ใช่ปลาแบบอยู่รอบตัวเราค่ะแล้วก็เขาก็จะมีแบบว่ามีขนมปังให้อาหารปลาปลาก็จะแบบมาตอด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 แบบน่ารักมากอันดาชอบมาก
อืม กิจกรรมเยอะมากนะที่นี่มี
ใช่ค่ะมีดำน้ำด้วย
ดำน้ำแบบง่ายๆครอบครัวมากันง่ายๆสบายๆลูกเล็ก่ก็พามาได้
ใช ใช่ค่ะ
นะแล้วก็ยังมี กิจกรรมทางน้ำบานาน่าโบ๊ทมีอะไรเบาๆไปอยู่ฝั่งนู้นมีล่องเรือใบอะไรอีกอย่างเงี้ย
คือจากฝั่งที่เราขึ้นมาเมื่อสักครู่เนี่ยประมาณ10-15
อืม
นาทีก็ถึงเกาะแล้วอ่ะจริงๆแล้วแบบ
ง่ายและเร็วมากนะ
ใช่ครอบครัวไหนที่มีเด็กเล็กเหมือนน้องอันดานะคะพามาได้เลยค่ะเพราะว่านั่งเรือแบบแป๊บเดียวอย่างเมื่อกี้ที่อันดาหลับเพราะว่าสบาย
อืม
สบายจัด
สบายก็เลยหลับเลยแล้วก็มานอนฟังทะเลคุณพ่อก็ไปดำน้ำ
ตอนแรกคุณพ่อแอบหน่อย
มา <laughs> ทำไม
ก็ที่คุณพ่อบอกมามีไงว่าแอบหน่อยว่าถ้าเกิดลูกขึ้นเรือสปีดโบ๊ทครั้งแรกแล้วแบบว่า
ใช่
คือประสบการณ์คุณพ่อตอนที่ขึ้นสปีดโบ๊ทคือปัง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 กับคลื่นอะไรเงี้ย
แต่ที่นี่ไม่มีแบบนั้นเลยค่ะก็คือแบบว่า ค่อยๆมาเพราะว่ามันใช้เวลาแบบไม่ต้องเร่งรีบอะค่ะ
15 นาที20 นาทีไม่เกิน
ใช่แบบมันมาแบบว่ามานอนอาบแดดเล่นทรายมาให้อาหารปลาแล้วก็ทำกิจกรรมที่นี่ได้ทั้งวันเลย
ตอนนี้ถึงเวลาอาหารของเราแล้วนะครับที่นี่ก็ที่ Banana Beach นะครับมีอาหารสดๆมากมายอันนี้ต่างหากที่อยากจะแนะนำเป็นพิเศษนะครับคือหญ้าช้องนะครับหญ้าช้องชุบแป้งทอดนะครับแล้วก็ตัวแป้งเนี่ยเขาแบบว่าเหมือนผสมเครื่องเทศหน่อยๆนะแปลกมากและจะหากินได้เฉพาะ
อือฮึ
ภูเก็ต
อือฮึ
แต่เขาว่ากันว่าที่ Banana Beach แล้วก็ที่ร้านที่เราขึ้นเรือกันน่ะ
อ่าฮะร้านกันเองค่ะ
ที่ร้านกันเองเขาบอกว่าที่นี่อร่อยที่สุดเลยอีกอย่างหนึ่งนะครับที่บอกว่าหายากหาทานยากอยู่พอสมควรก็คือปลามง นะครับปลามงที่นี่เขาบอกว่าปรุงรสแบบว่าคล้ายๆสามรสหน่อยๆอร่อยสุดๆถึงเวลาอาหารแล้วขอหม่ำกันก่อนเนาะ
อือฮึ โอเคค่ะ
แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่ากิจกรรมต่อไปของเราจะไปไหนกันดีนะครับ โอเค อย่างนี้รู้ไหม
<laughs>
ชิมซิ สิ่งที่ขาดไม่ได้เวลามาเที่ยวทะเลคือส้มตำ
ไก่ย่าง กินไก่ย่างอร่อยได้กินไก่ครับ
ก้มหน้ามุด มุดเลยมุดเลยง่วงเหรอ หาอะไรลูก
แตกเท้า
เหยียบแล้วแตกๆเหรอ
ทำไง
ทรายนิ่มๆไหมลูก ทรายนิ่มไหม ทรายไม่เอาเข้าปากนะครับไม่เอาเข้าปากนะ
เอามาแปะนี้
เช็ดมีได้แต่ให้เอาเข้าปากนะ
Remember the days we spent near the falling water. A stranger flew along, he fell and he nearly caught you.
เฮ้ ไปพ่อเฮ้
อันดาโอ้
ล่องทะเลไปหาปลา
เอา
จะกินอ่ะ ออกทะเลจะหาปลา ตอนนี้เราอยู่ที่ภูเก็ตแฟนตาซีนะครับความสนุกมากมายรอเราอยู่ที่นี่แต่ตอนนี้ลูกเราหลับอยู่